ครับสวัสดีครับ ที่ไร่เกษตรอินทรีย์วังน้ำเย็นนะครับยามเช้าช่วงวันหยุดนะครับ วันนี้ ก็จะพามาดูเล้าไก่ที่ ผมกับลูกน้องได้ทำกัน2คนนะครับก็คือหลังนี้ นะครับ วันก่อนถ่ายคลิปไว้ตอนที่ว่าขึ้นเสาอย่างเดียวให้เห็นตอนนี้เสร็จแล้วครับเสร็จประมาณ 4-5 วันแล้ว ที่เสร็จล่าช้าเพราะเราทำเรื่อยๆนะครับไม่มีเวลาทำจริงจัง ทำไปเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับโซนนี้เป็นโซนที่ให้ไก่ออกมาเดินเล่นนะครับ ก็จะมีกั้นคอกไว้ซึ่งเป็นร่องกลางระหว่างเฟสเก่ากับเฟสใหม่ ก็ใช้พื้นที่ แล้วปล่อยไก่มากินหญ้าเล่นนะครับ ให้ดูภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกปึ๊บ ข้างในมีไก่แล้วนะครับปล่อยไก่แล้วปล่อยไก่ได้ 4-5 วันละ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อยู่ข้างๆเล้าเดิมนะครับแต่ว่าทำใหญ่ขึ้นมาหน่อยทำเอง นะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็เป็นส่วน โปร่งนะครับเพื่อให้ไก่ไม่ร้อนมาก ส่วนที่เป็นหลังคาก็ กันแดดกันฝน ส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับจะพาเข้าไปดูข้างใน ที่ต้องทำสังกะสีกั้นอะไรอย่างเงี้ยที่ ให้เข้มแข็งอย่างนี้นะครับก็เพราะว่ากันหมาหลักๆเลยคือกันหมานะครับ เดี๋ยวพาไปดูเล้าหลังใหม่นะครับวันนี้พาชมเล้าหลังใหม่ข้างในเป็นยังไงบ้าง ข้างในจะบิ้วได้แค่ไหนนะครับ เข้ามาปั๊บล็อกเลขผมจะแบ่งเป็นสองล็อกเนาะ เนื่องจากหลังใหญ่ก็คือชุดนี้ จะปล่อยไก่ดำนะครับอย่างที่เห็นนะครับไก่ดำ นี่ก็ให้อาหาร นี่ด้านในบิ้วอย่างนี้ครับ built-in อย่างนี้ครับ เป็นที่นอนนะครับ มีที่นอน ไม้ไผ่ที่เป็น ไอ้ลำยางนี่คือที่นอนครับแล้วก็ที่ไข่ ทำเตรียมพร้อมไว้ครับสำหรับกอไข่นะครับ นี่ก็คือของคอกฝั่งไก่ดำจะมีถังน้ำห้อยให้นะครับ มีอาหารอะไรในธรรมชาติในไร่ในสวนก็เอามาให้ก็ให้กล้วยผสมไปด้วย ครับเดี๋ยวก็เข้าไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นฝั่งของไก่บ้าน อันนี้ไก่บ้านนะครับไก่บ้าน ไก่บ้านก็ built-in ข้างในก็เหมือนกันนะครับ ครับ นะครับ built-in ข้างในก็เหมือนกัน ก็มีที่ วางไข่นะครับตะกร้าสำหรับวางไข่แล้วก็ที่นอน ไอ้ตัวนี้ก็ไม้เก่า ครับไม้เก่าจาก ตู้เสื้อผ้าเอามา เก็บมา modify เก็บไว้นะครับเขาเรียกว่ามา reuse ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ส่วนหนึ่งต้องใช้สังกะสีก็เพราะว่า โดนฝน มันจะไม่มันจะได้ทนแต่ถ้าเป็นตู้เสื้อผ้ามันจะเปื่อยก็เลยต้องใช้ด้านในไม่โดน นะครับ นี่ครับเล้าไก่ ที่ทำใหม่ก็ปล่อยไก่เรียบร้อยนะครับ แต่จะขยายไก่ไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม